สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างของเราอีกแล้วนะคะ กราบสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างของเราค่ะ วันนี้มีงานอยู่ เที่ยวหนึ่ง เที่ยวนี้จะไปลงที่ปางช้าง สามเหลี่ยมทองคำค่ะ สำหรับสามเหลี่ยมทองคำเราก็มีอยู่สามเชือกด้วยค่ะ ด้วยกันค่ะ มีช้างวงเงิน แล้วก็ช้างคำมูล แล้วก็ช้างแม่ทิวค่ะ มีอยู่สามเชือกด้วยกันค่ะ ฝากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้า แม่ๆท่านไหนที่อยากจะสั่งสับปะรด ที่จะทำบุญกับช้างให้สวนสามเหลี่ยมก็เชิญได้ค่ะ หนึ่งคันรถนี่คือแปดร้อยคะแนนค่ะ ลงอยู่ที่แถวพัทยาค่ะ แปดร้อยคะแนนค่ะ ฝากแม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ